ครับ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้เรามา คุยเรื่อง ใส่ปุ๋ยในน้ำนะครับใส่ปุ๋ยในน้ำเพื่อปลูกผักกาด ขาวใหญ่ ครับอันนี้ผมจะมีอยู่สองตัวนะครับเมื่อต้มวันก่อน อันนี้เป็นปุ๋ย A นะครับเป็นปุ๋ย A แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ เป็นปุ๋ย B นะครับ นี่ผมจะใส่ขวดโค้ก ถึงเรามาตวงแล้วก็ไปใส่ในน้ำกัน นะครับ อันนี้ผสมแล้วนะครับ เราจะไปละลายน้ำกันนะครับเราจะตวงแต่นี้นะ ประมาณขวดโค้กนะครับ 1.25 ที่ผมใส่ น้ำประมาณ300 350ถึง400 ลิตรนะครับใส่น้ำเตรียมน้ำมาเลย ครับเราไปใส่กันเลยครับ นี่ครับน้ำที่เตรียมไว้ครับ เตรียมน้ำในกระบะ350ถึง400 ลิตรนะครับ ก็เราจะใส่กันเลยครับใส่ในน้ำ นะครับใส่ในน้ำนี้เลยครับ ใส่ไปให้ตัว ครับ ใส่แล้วก็เราก็กวนนะครับกวน ในข้าวกันเลยครับ ผมในปลูกแบบน้ำนิ่งนะครับ ปลูกเป็นน้ำนิ่งไม่ได้น้ำไหลเวียน ก็ต้องอาศัยว่า กวนปุ๋ยให้เข้ากันครับ บางคนก็จะปลูกน้ำไหลเวียนนะครับแต่ของผมนี่น้ำนิ่งครับ น้ำไม่ได้มุ่นไม่ได้ไหลเวียน ต้องอาศัยกวนปุ๋ยให้เข้ากันครับอย่างเดียว ต้องให้ตัวครับ งานปักจามไม่สม่ำเสมอ ครับ น่าจะจ่ายได้นะครับแล้วก็เรามาใส่ตัว B อีกทีครับนี่ตัว A เลยครับ ใส่ตัว B ปุ๋ย B นะครับ ทำคนเดียวนะครับ มัน ก็ต้องตื้อกรองด้วยทำไปด้วย นะครับเราจะใส่ตัวนี้กับปุ๋ย B ใส่ตัวก้นกลางนะครับใส่ทีละตัวแล้วก้นทีละกลาง เราจะใส่รวมมัน ใส่เตากันครับใส่เตากัน ประมาณขวด โคก 1.25 นะครับ ครับประมาณนี้ครับ เราไปใส่กลางครับ ครับเทไปเลยครับเทไปเลย กวนเหมือนเดิมนะครับกวนเหมือนเดิม กวนให้เข้ากันเลยครับ ครับเราไปใส่สังกรองแสงอีกที่นะครับสังกรองแสง นี่ครับตั้งกรองแป๊บครับ ตั้งกรองไว้ก่อนครับตั้งกรองไว้ก่อน ครับเราจะใส่สังกรองแสงตามลังนะครับ อันนี้ช่วย บำบัดน้ำนะครับอย่าน้ำเสียครับสังกรองแสงตัวนี้ เทไปเลยครับ กวนที่กลางนะกวนให้เข้ากันเลยเดี๋ยว ครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับจะที่แดงๆพอเสร็จแล้ว ครับทีหลังเราก็ใช้แป้นโคมนี้ดับนะครับดับแป้นโคมขึ้นไปดับในน้ำตัวนี้ นะครับ นะครับผมจะตั้งกลอง ก่อนนะ กลองกระจายเก้าอี้ ครับ ผมจะตั้งแป้นโคมนะครับแป้นโคม ครับเราจะไม่แกล้งนะเป็นโคมนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ผมจะตัดมุมไป จะตัดมุมอยู่กลางเผือนนะครับ มันอยู่กลาง ทางนี้นะครับเป็นโคม แล้วก็ลอยไว้เลยครับลอยเป็นโคม ครับเป็นที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นแป้นที่สองนะครับ เป็นพวกนี้เราเจาะรูไว้แล้วนะครับ มาย้อนหลุดตัว นะครับเราเป็นรูปมาเลย ก็เป็นที่สามนะครับเป็นที่สาม เป็นที่สี่นะครับเป็นที่สี่ ก็เป็นมุมเดี๋ยวผมจะตัดรูปโค้งครับเป็นทุกตายนะครับจะตัดรูปโค้งไว้ เราต้องจะไม่แกล้งนะครับเราเป็นได้ตรงนี้นะครับ ตรงไม้ไปครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จครับ <coughs> ครับหน้าตาจะออกมาแบบนี้นะครับพอเสร็จแล้ว จะเป็นรูปเป็นลุ่มนะครับเป็นลุ่ม ที่เราจะ เอาตัวมายอดในนี้นะครับตัว ครับตัวที่ว่าเราใส่เมล็ดผักที่เราเพาะไว้แล้วก็มายอดตามลุ่มนะครับ ไม่รู้ตัวอีกทีนะครับ เดี๋ยวเวลาปลูกผมจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งนะครับ อันนี้ผมวันนี้จะติดเพียงใส่น้ำ ใส่ปุ๋ยในน้ำนะครับวันนี้ เพื่อเตรียมการปลูก ก็โรงเรียนของผมก็คือ เสาผมจะตัด90นะครับเสากล้องมันจะตัด90เซน แล้วก็ตัวนี้ 3 เมตรนะครับเล็ก ยาวความยาวก็มัน3 เมตร2เซน2เซนกลางนี้2กลางนู้น2นะครับ เป็น4เซน อันนี้เม็ดหยีนะครับเม็ดหยียาวความกว้างเม็ดหยี กับ4เซนครับตัด แล้วก็มาเชื่อมนะครับเชื่อม มาเชื่อม วัดจากนี้ลง20เซนนะครับ ตัวนี้แล้วก็วัดมา20เซนแล้วก็เชื่อมนะครับ อันนี้เชื่อมเป็นตัวกำนะครับหนังกำอันนี้หนังกำ นี่เราเชื่อมอย่าให้มันบิดแต่อย่าให้มันโครงเคร่ง นะครับ สำหรับโรงเรียนของผม ก็ใต้ตรงก็เชื่อม60นะครับใต้ตรงเดี๋ยวผมจะให้ดูใต้ตรงนะครับเป็นเล็ก60ตัวนี้ผมเชื่อมโขนะครับเป็นแป้นต่อครับตรงนี้ ผมจะเชื่อมโข นะครับ60ต่อตัวครับเราตั้งรับแป้นนะครับ60ต่อตัว กับใต้ตรง60เซนต่อตัวนึงครับตัวเล็กตัวนึงเราก็ตัดรอยหยีนะครับเจียม นะครับ รอยหยีแล้วก็เจียมได้เลย นะครับโรงเรียนก็ทำไม่ยากนะครับทำเองครับทำเองเจียมเอง ส่วนหลังคาก็ใช้ PVC นะครับ PVC ซีอุ่นครับ ผมจะใช้ ขวาปิดครับขวาปิดยิงง่ายๆขึ้นแล้วก็ใช้น็อตยิงนะครับ ขวาปิดตัวนี้ ครับ ให้แล้วก็ใช้น็อตยิงลงไปแล้วก็ใส่เหล็กใส่ PVC ซีนะครับยัดลงไปยัดในฝาปิด ทุกตัวนะครับทุกตัวแต่ว่าต้องการแต่ว่า จะมาปักคือใช้ฝาปิด ยิงไว้ให้ไว้ก่อน ก็ผมในโรงเรือนหนึ่งก็3ตัวนะครับ3เส้น PVC 1เส้น2เส้น3เส้นกับเม็ดอาผมจะวัดไปเม็ดอาต่อตัวครับจ่าย3ตัวขยุครับ คือ ดึงปลาติกไว้ อย่าปลาติกลงมา ข้างหลังนะครับอย่าให้ปลาติกห้อยลงมา เราก็ทำ แบบง่ายๆครับไม่ได้ดูดีได้แต่ว่าเอาเตรียมปลูกได้นะครับเตรียมปลูกได้ นะครับง่ายๆครับ นะครับผมก็ วันนี้ผมจะติดเรื่อง ผสมปุ๋ยในน้ำนะครับเตรียมการปลูก พรุ่งนี้ ก็ใส่ปุ๋ยตั้งไว้ก่อนเลยก็พรุ่งนี้เตรียมการปลูกครับ ยัด ที่ผมเพาะไว้มายัดใส่ถ้วยกับใส่ถ้วยตีแล้วก็มาปลูกในน้ำนี้ นะครับ ก็ยังพรุ่งนี้ต่อตามวันนี้ใส่ปุ๋ยก่อนนะครับอันนี้ผมจะติดไอ้แหล่ตัวนึงนะครับเพราะว่าสว่า สติดอะไรทั้งหมดนี่มันก็ยาวครับเป็นคลิปยาวเราก็ทำ แบบไม่ต้องยาวเกินนะครับทำพอเข้าใจครับพอเข้าใจ นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอติดตามตอนต่อไปนะครับผมจะทำให้ดูครับ ผมจะทำวิธีปลูกนะครับวิธีปลูกแล้วก็ ผมจะทำทุกตอนนะครับติดตามเรื่อยๆครับผมจะทำให้ดูทุกตอน วิธีปลูกวิธีทำ เฉียมล่าอะไรแบบนี้เฉียม ยกสูงให้แบบนี้นะครับ ครับผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดี